สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำ ผัดกะปิหมูสามชั้นสไลด์ใส่พริกกะเหรี่ยงนะคะ มาดูส่วนประกอบนะคะ มีหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นสไลด์ เดี๋ยวจะหั่นนะคะ กะปิ อย่างดีนะคะ ต้องชิมดูว่ากะปิเค็มมากไหมนะคะ ถ้าหากว่าเค็มมากนี่เราจะได้เวลาปรุงเราจะได้ เติม เครื่องปรุงตามรสชาติที่เราพอใจนะคะ มีกระเทียมนะคะ กระเทียมตำพอแตกๆนะคะ อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกกะเหรี่ยงทำตำพอแตกๆไม่ต้องละเอียดนะคะ ซอสปรุงรสสำเร็จนะคะ น้ำตาล ไม่ฟอกสีนะคะ น้ำปลานะคะ เรามาดูวิธีการหั่นหมูนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นที่สไลด์แล้วนะคะ เราซื้อหมูสไลด์มาเลยนะคะ แล้วก็หั่นขนาด พอประมาณนะคะ แค่นี้พอนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราผัดแล้วมัน จะแข็งและหดขึ้นมาหน่อยเลยนะคะ จะได้เป็นพอดีคำนะคะ หั่นให้หมดนะคะ หั่นให้หมดที่เราจะใช้นะคะ นี่นะคะ หั่นจนหมดนะคะ อันนี้หมูสามชั้น สไลด์ที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นนี่มีน้ำมันนะคะ มีน้ำมันเยอะอยู่แล้ว ให้กระทะร้อนก่อนนะคะ ใส่ กระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ พริกส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะไว้ใส่ในภายหลังนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ให้กระเทียมมันสุกก่อนนะคะ สุกแต่ไม่ต้องกรอบนะคะ แล้วเราก็ใส่ กะปินะคะกะปิ อันนี้เราจะละลายน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เป็นก้อนนี่มันจะผัดให้ เข้ากันยากนะคะเข้ากับน้ำมันยากนะคะ ใส่ไป1ช้อนนะคะ แล้วเราก็ผัด นะคะ เบาไฟนะคะเบาไฟลง ผัดผัดผัดหลังจากนั้นนี่ เราก็ใส่ น้ำเปล่านิดนึงนะคะ ใส่น้ำเปล่านิดนึง ดูปริมาณหมูกับกะปินะคะ ดูให้มัน สมดุลนะคะ อันนี้หมูประมาณ เกือบครึ่งกิโลนะคะ ใส่กะปิช้อนครึ่งนะคะ อันนี้ใส่หมูได้เลย กะปิช้อนครึ่ง <coughs> โทษค่ะ เราก็เปิดไฟให้แรงขึ้นนะคะ แล้วก็ผัด ผัดนะคะ เราผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันผัดจนหมูสุกนะคะ หมูสไลด์นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ มันจะมีมันหมูสามชั้นนะคะ มันจะมีมัน แล้วก็ ชิ้นมันจะบางนะคะ สุกง่ายนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ เมื่อกี้เราใส่กะปิไปแล้วนะคะ นี้เราจะมาปรุงรสต่อไปเราก็จะใส่ ซอสปรุงรสนะคะ1ช้อนนะคะ1ช้อนเต็มๆเลยนะคะ น้ำปลา1ช้อนนะคะ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ากะปิเค็มแล้วนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ ใส่ไป2ช้อนนะคะ นี่เราจะมาคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ปรุงรสนะคะ ปรุงรส ตามชอบใจนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ พริกนะคะ พริกกะเหรี่ยงที่เตรียมไว้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันไม่ต้องให้พริกสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นและรสชาติอีกแบบนึงนะคะ พอสะดุ้งก็พอนะคะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟ นี่นะคะ ผัดกะปิหมูสามชั้นสไลด์ใส่พริกกะเหรี่ยงนะคะ เมนูนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่จินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ